เราเห็นการกระทำที่เป็นการก่ออาชญากรรมอย่างชัดเจน
ครับผมอืม
มีคลิป
ตุ
มีชื่อ มีเหตุการณ์การมีคำสั่ง
อา อาแต่ทำอะไรไม่ได้
แต่ว่า เราไม่สามารถเอาคนพวกนั้นน่ะไปพิสูจน์ในกระบวนการยุติธรรมได้ไม่มีศาลรับ
อา ครับ
ศาลไม่มีไม่ศาลไหนรับ แล้ว
อืม
จะอยู่ยังไงคือคุณจะอธิบายไอเหตุการณ์ในวันนั้นยังไงคือ
อืม
แล้วเราจะอธิบายตัวเรายังไงคือผมอธิบายไม่ได้นะถ้าเราอยู่เฉยๆแล้วปล่อยมันผ่านไปนะผมชุดอธิบายผมไม่สามารถ
อืม อืม
หาชุดอธิบายสิ่งนี้ได้
อืม
นอกจากคำว่ามันไม่ยุติธรรม
อืมๆ คือบางคนเขาบอกว่าอุ๊ยเสื้อแดงแตกแล้วเนี่ยย้ายไปอยู่พรรคนั้นพรรคนี้ทำไมไม่เลือกพรรคเดียวทำไมไม่เลือกกลุ่มเดียวอย่างแกนนำนปชเองก็แยกจัดกิจกรรมกัน มันถือเป็นความแตกแยกไหมหรือว่าเราแยกกันเดินยังไงฮะ
คือถ้าให้ผมเปรียบเทียบก็คือเหมือนยุคหนึ่งที่คนสมัยคนเดือนตุลานะครับ
ครับ
ที่เขาก็ร่วมต่อสู้ตั้งแต่14ตุลา6ตุลาว่ากันไปนะครับ
อืมๆ
คนเดือนตุลาเนี่ยเขาก็แน่นอนเขาก็มีความคิดความอ่านทางการเมืองแหละ
ครับ
คนกลุ่มเนี้ยแต่ว่าเวลาเขาไปสังกัดหรือไปสนับสนุนกลุ่มการเมืองกลุ่มไหนอันนั้นมันเป็นเรื่องส่วนตัว
อืม
นะครับแต่ว่าไม่สามารถลากเอาความเป็นคนตุลาเนี่ยไปสนับสนุนพรรคนู้นพรรคนี้ได้ คนเสื้อแดงก็เหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับคนเสื้อแดงนี่ก็ มันเป็นตำนานมันคือความร่วมกันในอดีต
อืม
ส่วนปัจจุบันนั้นเนี่ยบุคคลนั้นเนี่ย จะไปสนับสนุนพรรคการเมืองไหนอันนี้เป็นเรื่องของบุคคลมันไม่ใช่เรื่องเสื้อแดง มันคนละเรื่องกัน
อืมๆ ครับๆไม่ได้อา
คือจะมาปนกันเรื่องอย่างเงี้ยไม่ได้ คือผมคิดว่ามัน
ครับ
ถ้าให้ผมอธิบายนะผมเข้าใจแบบนั้น ครับมันไม่เกี่ยวกันแล้วแต่นี่เป็นเรื่องบุคคลละ
อาๆครับๆครับ
คนคนนั้นเนี่ยที่เคยเป็นร่วมการต่อสู้เสื้อแดงเนี่ยจะเป็นสนับสนุนพรรคไหนอันนั้นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
อาครับครับ
ครับ ส่วนเสื้อแดงก็เป็นตำนานในอดีตว่าเรา
ครับ
เนี่ยเราต่อสู้แล้วเรามีภารกิจร่วมกันที่ยังไม่จบก็คือการจะต้องผลักดันประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
สถาบันประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เนี่ยในประเทศเราให้ได้แล้วก็
อืม อืมอืม
จะต้องทวงคืนความยุติธรรมคำถามก็เนี่ยอย่างวันนี้เราก็ต้องไปทวงคืนความยุติธรรมการที่เราออกมาทุกปีหรือทุกโอกาสที่จะมีโอกาสที่มันจะพูดถึงประเด็นนี้เราจำเป็นจะต้องออกมาเพราะว่า
อืม อา
ความยุติธรรมยังไม่เกิดมันเป็นหน้าที่ของพี่น้องที่เรารอดชีวิตมาจากเหตุการณ์
อืม
ฆาตกรรมในวันนั้นโดยรัฐน่ะ
ครับครับ
มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้อง เรียกร้องให้กับคนที่สูญเสีย
อืมอืมอืม
มันเป็นหน้าที่เลยผมพูดเลยมันเป็นหน้าที่ของเสื้อแดง
อืม อืมอืมครับครับการเลือกที่จะแบบเดินไปฝั่งนั้นฝั่งนี้มันไม่ได้เป็น ปัจจัยที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมหรือว่าการเรียกร้องความยุติธรรมเนี่ยมันแผ่วลงใช่ไหมคือถึงแม้ว่าคุณจะแยกเดินกันไปแต่ว่าการทวงถามความยุติธรรมอะไรต่างๆเนี่ย พี่หนูหริ่งก็ยังมองว่าพวกเขายังรวมกันเพื่อที่จะมีเป้าหมายนั้นอยู่ใช่ไหม
ก็ ผมเชื่อว่าคนที่เคยร่วมต่อสู้ในเหตุการณ์ในวันนั้นน่ะก็อยากจะเห็นความยุติธรรม
ครับ
เห็นคนที่เกี่ยวข้องกับผู้การกระทำความผิดเนี่ยมารับผิดชอบ
อืมอืมครับ
นะครับผมแล้วดูคุณดู72
ครับ
ปีแล้วพวกนี้ยังไม่เดินเข้าสู่กระบวนการใดๆเลยอ่ะ
<chuckles>
ศาลยังไม่รับเลย
สะดุดตลอด
หาศาลไม่เจอเลยว่า
ชะงักตลอด
จะให้อยู่ศาลไหนจะเริ่มต้นที่จุดไหนยังหาไม่เจอเลยยังหาไม่ได้แล้วหลักฐานนี่เต็มไปหมดเลยนะหมายว่า
ใช่ ใช่ๆเออ ครับ
คือโดย common sense นะโดย common sense ของพวกเราในฐานะเสื้อ
อืม อืม อืม
common sense เราคือ เราเห็นการกระทำที่เป็นการก่ออาชญากรรมอย่างชัดเจน
ครับผมอืม
มี
ตุ
คลิป มีชื่อ มีเหตุการณ์การมีคำสั่ง
อา อาแต่ทำอะไรไม่ได้
แต่ว่า เราไม่สามารถเอาคนพวกนั้นน่ะไปพิสูจน์ในกระบวนการยุติธรรมได้ไม่มีศาลรับ
อา ครับ
ศาลไม่มีไม่ศาลไหนรับ แล้ว
อืม
จะอยู่ยังไงคือคุณจะอธิบายไอเหตุการณ์ในวันนั้นยังไงคือ
อืม
แล้วเราจะอธิบายตัวเรายังไงคือผมอธิบายไม่ได้นะถ้าเราอยู่เฉยๆแล้วปล่อยมันผ่านไปนะผมชุดอธิบายผมไม่สามารถหาชุดอธิบายสิ่งนี้ได้
อืม อืม อืม
นอกจากคำว่ามันไม่ยุติธรรมโอเคถ้ากระบวนการมันไม่เดินเราจำเป็นต้องเดินออกมา
อืมๆ ครับ อาครับ
แล้วก็ให้สังคมเนี่ยจดจำ
ครับ อืม พี่หนูหลิงมองอนาคตยังไงบ้างเพราะว่า8ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันดูค่อนข้างมืดมนมากเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมยังคงเชื่อมั่นอยู่ไหมถ้ารัฐบาลมาจากประชาธิปไตยเนี่ยกระบวนการค้นหาความจริงต่างๆมันน่าจะเดินไปได้ง่ายขึ้น
คือผมเชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเราไม่ทำอะไร
อืม
มันจะเท่ากับว่า สังคมเข้าใจว่าเราลืม
ครับ
หรือไม่เอาความแล้ว
ครับ
ความยุติธรรมมันเป็นปัจจัยภายนอก
อืม
เราควบคุมไม่ได้แต่เรากดดันได้
อืม
แต่สิ่งที่เราควบคุมได้หรือกำหนดได้นะคือตัวเราเองในฐานะของประจักษ์พยาน
ครับ
ในเหตุการณ์นั้นในฐานะผู้ถูกกระทำ
อืม
และเป็นประจักษ์พยาน
อืม
ดังนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นหรือร่วมสมัยรับรู้
อืม
เราจะต้อง เราจะต้องไม่หยุด เราต้องปรากฏตัว
อืม
แสดงออก
ครับ
เรียกร้องนะครับ จนวันหนึ่งบริบท ทางการเมืองคือผมเข้าใจอยู่ว่าที่มันไม่เคลื่อนเนี่ยเพราะว่าไอ้โครงสร้างทางอำนาจ
อืม
ในสังคมเนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยน มันจะเป็นโครงสร้างอำนาจที่ อยู่ใน โครงสร้างในลักษณะเดียวกันกับสมัย ที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ย ได้ทำการ ปราบปรามประชาชนในเวลานั้น
ครับ
ก็คุณไปดูเด็ก
อืม
ในทหารทั้งหลายที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นน่ะตอนนี้อยู่ในตำแหน่งอะไรใน
ใช่
ปัจจุบันนี้
ใช่ครับก็ตำแหน่งใหญ่โตอะครับใหญ่โตมากใหญ่โตมากจริงๆบางคนก็ได้เลื่อนขั้นเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ ครับ แล้วบางคนก็เพิ่งบอกว่าจะอยู่จนตายอะฮะ
เออ
เนี่ยคุณลองคิดดูแล้วกัน ในเกมเนี่ยมันเป็นเกมยาวอ่ะมันเป็นเกมยาว
ครับ อืมเกมยาว
เอาเป็นว่าพวกเราอย่าอัลไซเมอร์แล้วกัน
ครับ อา
นะเรา
นะ
จำให้ได้แล้วต่อให้อัลไซเมอร์ก็เล่าให้สู่ลูกให้ลูกให้หลานฟัง
อืม
วันหลังเราแก่ตัวไปเราจำไม่ได้แล้วไอ้ลูกหลานมันจำได้มันก็รับภารกิจต่อ
ครับ อืม ใช่ใช่เรากดดันมาต่อเนื่องแล้วพี่หนูหริ่งเยอะมากหลายปีแล้วนะครับ มันจะต้องยกระดับอะไรไปมากกว่านี้ไหมมันจะต้องมากกว่าการไปผูกผ้า ที่ แยกราชประสงค์มันจะต้องมากกว่าการใส่เสื้อแดงไหมหรือมันมีเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยสถานการณ์ไหนเราควรยกระดับมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
คุณต้องเปลี่ยนแปลงทางการเมืองก่อน
ครับ
คือการออกมาจัดงานรำลึกหรือพูดปัญหาเหล่านี้มันเป็นการย้ำให้เห็นว่ามันมีข้อเท็จจริงแบบนี้ไม่ให้คนลืมทำแค่นั้นพอ
ครับ ครับ
แต่ว่าอีกกระบวนการหนึ่งเนี่ยหากจะทำให้สิ่งนี้ มันได้รับความยุติธรรมเสมอภาคกันซึ่งมันควรจะเป็นมาตรฐานทางสังคมเนาะเพียงแต่ว่าอำนาจ
อืม ครับ
การคุมอำนาจสภาพทางอำนาจเนี่ย
ครับ
มันอยู่ในมือของฝ่ายที่ไม่เป็นประชาธิปไตยดังนั้นเนี่ย
อืม
ไอเหตุการณ์เนี่ยมันจึงไม่ถูก โปรเซสมันทั้งหลายกระบวนการ มันจึงไม่ถูกทำให้มันได้รับการ อะไรทำให้มันได้รับการ พัฒนาไปสู่การ กระบวนการเพื่อจะพิจารณาว่าเรื่องนี้ใครถูกใครผิด
อา
มากน้อยเพียงใดดังนั้นเนี่ยต้องทำให้การเมืองเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยก่อน
อะฮะ ครับ
ไม่ใช่ประชาธิปไตยก่อนเป็นประชาธิปไตยด้วย
อืม อืมๆๆๆ
เวลานั้นน่ะลองนึกถึง รัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยก็จะต้องรับใช่ไหมรับเอาข้อเสนอเหล่านี้มา
อืม
เข้าสู่กระบวนการในการผลักดันเพื่อให้เกิด
ครับ
การ เคารพ ต่อผู้สูญเสียอะไรเหมือนในหลายๆประเทศ
อืมๆ
หลายประเทศเหตุการณ์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยอาจจะใช้เวลาแบบหลายเป็น10ปี20ปีเลยทีเดียว
อืมครับครับอ่ะมาถึงอีกคำถามหนึ่งเป็นคำถามการเมืองนะพี่นูหลิงคิดว่าคนที่เขาบอกว่าจะอยู่ไปจนตายเนี่ยถ้าเขายังมีอำนาจอยู่กระบวนการยุติธรรมมันจะเดินไปไม่สุดหรือเปล่า
ใช่ ถ้าเขายังอยู่ในอำนาจนะ แล้วมันมีเหตุผลของการที่อยู่ไปจนตายหรืออยู่ไปจนแบบไม่ยอมลงจากอำนาจ
อ่า อา
ผู้มีอำนาจจำนวนหนึ่งนี่เป็นธรรมชาติของผู้นำเผด็จการทั่วโลกนะ
ครับ อืมอืม
ที่เขาไม่กล้าลงจากอำนาจหรือลงจากหลังเสือเพราะว่ามันจะถูกเช็คบิล
อืม อืม อาใช่ครับ
นะครับ
อืม
งั้นเวลาเราได้ยินเขาพูดอย่างเงี้ยเราก็ได้ยินความหวาดกลัว
อืมครับ
ของคนเหล่านี้ด้วยเช่นกัน
ครับครับ
แต่มันไม่ได้ ไอการว่าอยู่จะอยู่กันอยู่ในอำนาจจนตายนี่มันเป็นอัตตวิสัย
อืม
คือคุณคิดได้ว่าคุณจะทำแบบคุณจะอยู่แบบนั้นแต่ว่าในความเป็นจริงจะเป็นเช่นใดนั้นเนี่ยสังคมหรือประชาชนจะเป็นผู้กำหนด
หมูแผ่นตาสว่าง กรอบทุกแผ่นรสแน่นทุกชิ้น ไม่ใส่แป้ง ไร้วัตถุกันเสีย ทานเล่นก็ได้ ทานกับข้าวก็ดี หมูแผ่นตาสว่าง ใช้วัตถุดิบอย่างดี เลือกเฉพาะส่วนเนื้อที่ให้ความอร่อยขั้นสุด ทานง่าย บรรจุในถุงซิปล็อก พกพาสะดวก หมูแผ่นตาสว่างมี 3 รส Original Spicy หม่าล่า พิเศษ ซื้อ 5 แถม 1 ราคาเพียง 245 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th